สำหรับเรื่องนี้ค่ะกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งในหมู่แฟนกีฬาชาววอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะคะสำหรับคิมยอนคยองค่ะตำนานเรียกได้ว่าเป็นตัวตบหัวเสาระดับโลกวัย สามสิบสี่ ปีนะคะที่อำลาทีมชาติไปเมื่อปีที่แล้วก่อนจะส่งผลกระทบต่อทัพลูกยางสาวแดนโสมอย่างใหญ่หลวงเลยค่ะเมื่อนับตั้งแต่ไม่มีเธอนะคะโดยต้องบอกว่ากัปตันคิมค่ะมีการออกมาประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปเมื่อประมาณเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากจบการแข่งขันนัดชิงเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ค่ะที่มีการแพ้กับเซอร์เบีย ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยเหตุผลที่ว่าในเรื่องของสภาพร่างกายด้วยอายุด้วยรวมไปถึงต้องการเปิดทางให้กับรุ่นน้องได้ขึ้นมาเฉิดฉายบ้างแต่อย่างไรก็ดีคุณผู้ชมคะหลังจบรายการเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาค่ะด้วยผลงานสุดย่ำแย่สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เลยติดต่อขอให้กัปตันคิมเนี่ยกลับมาหน่อยกลับมาช่วยชาติอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นแกนหลักให้น้องๆในทีมชุดลุยศึกชิงแชมป์โลกแต่ว่าได้รับการปฏิเสธนะคะเนื่องจากว่าตำนานสาวลูกยางเนี่ยเรียกได้ว่าปฏิเสธทันควันเลยบอกว่าฉันเนี่ยจะไม่กลับไปเล่นแล้วไม่กลับไปเล่นให้กับทีมชาติเกาหลีใต้อย่างแน่นอนความยากลำบากนี้เนี่ยพวกเราทุกคนต้องผ่านไปให้ได้ถ้าฉันกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่อีกไม่นานฉันก็ต้องเลิกเล่นแล้วทีมชาติของเราก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้อีกอยู่ดีมันไม่ดีกว่าหรอถ้าจะล้มตอนนี้แล้วช่วยกันพัฒนาขึ้นมาใหม่เพื่ออนาคตอ่าเธอก็ได้ออกมาบอกแบบนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ที่กัปตันคิมเนี่ยได้มีการกล่าวถึงชาติไทยหรือว่าชาติร่วมทวีปอย่างไทยนะคะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่ทีมชาติไทยเขาก็อยู่ในยุคที่เปลี่ยนถ่ายผู้เล่นไม่ต่างจากเกาหลีใต้เลยนะแต่กลับทำผลงานได้ดีในเนชั่นลีกต่อเนื่องมาจนถึงศึกแชมป์โลกในตอนนี้เนี่ยโดยบอกว่าฉันเองก็ได้ดูทีมชาติไทยแข่งกับเนชั่นลีกนะในในการแข่งขันเนชั่นลีกจนถึงปัจจุบันนี้พวกเธอก็เล่นดีมากผู้เล่นตัวหลากหลายคนมีโอกาสได้ออกไปหาประสบการณ์ในลีกอาชีพต่างประเทศต่างแดนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็ตุรกีวอลเลย์บอลลีกของไทยเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากนักส่วนสูงของพวกเธอเนี่ยก็ไม่ได้เปรียบกับใครเลยแต่การที่พวกเธอเนี่ยได้มีโอกาสไปเล่นในลีกต่างประเทศทำให้พวกเธอแข็งแกร่งขึ้นนี่คือแนวทางที่นักกีฬาวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้ยุคใหม่ควรเอาเยี่ยงอย่างแล้วคุณจะได้เรียนรู้วอลเลย์บอลระดับสูงผ่านการออกไปเล่นลีกต่างประเทศบ้างเช่นเดียวกับสาวทีมชาติไทยณชุดนี้ต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งจริงๆซึ่งยังมีการพูดอีกนะคะว่าทีมไทยเนี่ยยังก็เรียกได้ว่าไงอ่ะไม่ได้ต่างไปจากพวกเราเลยนะไม่ได้ต่างไปจากเกาหลีเลยพวกเขาเนี่ยตัวก็เท่าเราแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเหมือนเราเช่นเดียวกันอ่าเขาก็มองในมุมแบบนี้นะคะต้องบอกว่า กัปตันคิมเขาบอกว่าเขาไม่กลับมาเล่นแล้วแล้วเขาก็ออกมาแถลงชื่นชมของเราด้วยนะคะว่าเนี่ยถ้าประเทศเกาหลีเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเหมือนประเทศไทยนะก็รับรองว่าจะมีการคืนฟอร์มเหมือนประเทศไทยได้อย่างแน่นอนก็ยังไงขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆทีมเลยนะคะรวมถึงนักตบสาวไทยด้วยเช่นเดียวกันค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม